สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้ก็มารีวิวสเปคคอมเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้กันในงบ หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ CPU เครื่องนี้เป็น i สาม Gen สิบสาม สิบสาม หนึ่งร้อย F สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดห้า GHz นะครับ แล้วก็ RAM สิบหก จิก DDR4 Bus สามพันสองร้อย จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด sink ระบายความร้อนเป็นของ SAMA KA หกร้อย ดี ครับ M.two NVMe ครับ เป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ Read Speed ที่ สามพันห้าร้อย เมกนั่นเองจากแบรนด์ Hirsimi การ์ดจอใส่เป็นตัวเริ่มต้นให้อยู่แล้วนะครับ Radeon เอ เอ็ม ดี RX หกพันสี่ร้อย สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเอง Power Supply อยู่ในกล่องตรงนี้ Aerocool หกร้อย วัตต์ตามนี้แล้วคือเซตนี้เครื่องนี้มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปีในงบ หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Hogwarts ครับเปิดมาครับ ปรับ low ทั้งหมดที่ Full HD เหมือนเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ตามนี้นะ เนี่ย frame rate เนี่ย หกสิบ เฟรมโดยเฉลี่ยนะ แรมกิน สิบสอง
Okay.
จิกนะครับ CPU สามสิบสี่สิบ องศาบ้าไปแล้ว CPU ใช้งาน ยี่สิบแปด เปอร์การ์ดจอใช้งานก็เต็มที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เปอร์ประมาณนี้ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ ห้าสิบหก องศาประมาณนี้นะครับสำหรับ Hogwarts Legacy นะ ถ้าเราอยู่ในปราสาทก็ เก้าสิบ เฟรมนะสำหรับปรับ low ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ FIFA ยี่สิบสี่ ต่อเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ Resolution ครับ ปรับ High ที่ Full HD แล้วกันนะ FIFA ยี่สิบสี่ ปรับ High หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟรม ของแท้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เฟรมครับ ตอนนี้ปรับ High ครับ ปรับ High ที่ Full HD ครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะยิงโชว์หนึ่งลูกแล้วเปี้ยง เรียบร้อยฮะ หนึ่งศูนย์ หวานเจี๊ยบเนี่ย คัดทรง cutscene cutscene ทำไปที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม เฮ้ย มันจะสวนผม มันจะสวนผม ไอเด็กโนเกีย ไอเด็กโนเกีย อ่ะ ประมาณนี้นะฟีฟ่ายี่สิบสี่ อ่ะ วาโลกัน วิดีโอตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ กับกราฟิกคุณภาพปรับเป็น High ทั้งหมด สิบหก เอ็กซ์ ทุกอย่างเปิด on หมดนะครับ อ่ะ สองร้อยแปดสิบ เฟรมครับ ปรับ High ที่ Full HD ครับยูหวานเจี๊ยบ สเปคนี้หวานเจี๊ยบ ร้อยนัดแล้วมาไม่ไหวแล้วมา สองร้อยกว่าเฟรมแรมกิน เก้าจุดเจ็ด อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบห้า องศา อุณหภูมิ CPU สี่สิบแปด ประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้คือวาโล พิจารณากันดูแล้วกัน FiveM ก่อนปะหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ยังไม่เห็น setting <laughs> คนจะเยอะอย่างนี้เลยนะ ในมงในเหมืองนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ Full HD ปรับเป็น normal คะ high normal high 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 อยู่เหมืองอยู่อะไรเนี่ย เฟรม หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะ แรมกินไป สิบสามจุดเจ็ด จิก อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบหก องศา อุณหภูมิ CPU อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาครับ การ์ดจอใช้งานเต็มที่ เก้าสิบเก้า เปอร์ CPU ใช้งาน สี่สิบหก เปอร์ โอ้ยหวานเจี๊ยบ ร้อยกว่าเฟรมนี่หวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย เออ ลองพิจารณาดูนะครับ option มาดู หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ กราฟิกปรับเป็น medium ทั้งหมด แปดสิบเก้าสิบ เฟรมนี่ปรับกลางที่ Full HD นะก็คือเล่นได้สบายอย่างนี้เลยนะ เกือบเกือบเกือบร้อยเฟรมเลยนะ หรืออาจจะมีร้อยหรือเปล่า อ่า มีร้อยครับ มีร้อยบางช่วงครับ แรมกินไป สิบสี่ จิกครับ CPU ใช้งาน ห้าสิบ เปอร์ การ์ดจอใช้งาน เก้าสิบเก้า เปอร์ อุณหภูมิ CPU สำหรับ sink ตัวนี้นะ ประมาณสัก ห้าสิบ องศา สี่สิบแปด ห้าสิบ องศา การ์ดจอ ห้าสิบสี่ องศาครับ โอ้ยหวานเจี๊ยบ ประมาณนี้นะ สักอยู่ในช่วงประมาณเฉลี่ยผมเฉลี่ยให้ประมาณสัก เก้าสิบ เฟรมแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้นะ คุณผู้ชมนะ Forza Horizon ห้า แบบ พับ จี แบบตั้งค่าครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ขั้นสูงครับ เป็น Ultra ทั้งหมดครับ สี่สิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมครับ โอ้โหเฮียฟาร์มาร์แรมกิน สิบเอ็ด จิกครับ การ์ดจอเต็มที่อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ CPU สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิเย็นเจี๊ยบ ไม่ต้องสืบ ประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ เฟรมประมาณนี้นะ คุณผู้ชมนะ เดี๋ยวลองปรับ High ให้ดูครับ
Okay.
ถ้าเหลือแค่ High อะ เฮ้ย มึงคือถึกจังวะ หกสิบเอ็ด เฟรม หกสิบสอง เฟรม ประมาณนี้ นี่คือปรับ High นะ ประมาณนี้นะ Spider-Man ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี ครับ กราฟิกตรงนี้ preset เป็น Medium frame rate ที่ทำได้อยู่ในประมาณสักต่ำสุดก็น่าจะ ห้าสิบ เฟรม สี่สิบ เฟรม ถึง แปดสิบ เฟรมแล้วกัน แรมกิน สิบสาม จิกนะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่นะ หนึ่งร้อย เปอร์ CPU ทำงาน สี่สิบ เปอร์ อุณหภูมิการ์ดจอ อุณหภูมิ CPU อุณหภูมิ CPU สี่สิบ กว่าๆองศา อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบห้า องศาประมาณนี้ สัก ห้าสิบ หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรมประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ Spider-Man นะ เป็นไงกันบ้างครับ เครื่องนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เรา test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองพิจารณากันดูนะ โอเคครับ วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ